อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านเด้อนะครับเนาะทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเนาะ อ่ะนะครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะในวันนี้นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นสถิตินะครับ อ่ะรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สามตัวบนนะครับเนาะ โอเคนะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่านะครับเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สามตัวบนนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรกันก่อนเนาะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับ สูตรในการคิดคำนวณนะครับหลัก หน่วยบวกกันสองครั้งหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็บวกสามนะครับเนาะ โอเคนะครับเรามาเริ่มเลยนะครับ สองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็น แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสองบวกสามเป็น สิบห้านะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สามตัวบนนะครับออก เก้า แปด แปด สองตัวล่างออกเก้า ห้านะครับสามตัวบนคือเก้า แปด แปดส่วนเราคิดคำนวณนะครับเก้ากับแปดมา มาเบิ้ลมาหาจะมาแค่ สองหลักเท่านั้นเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะ แปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหกนะครับเก้าบวกกันสองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกกับสิบหก นะครับเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสอง เป็นสามสิบหก บวกหนึ่งเป็นสามสิบเจ็ด บวกหนึ่งเป็นสามสิบแปด นะครับ บวกสอง เป็นสี่สิบบวกสามเป็น สี่สิบสามนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออกสาม เจ็ด หก สองตัวล่างออกสาม หกนะครับสามตัวบนคือสาม เจ็ด หกนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับหก เจ็ด สามนะครับมาเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ หกบวกกันสองครั้งหก สอง สิบสอง สามบวกกันสองครั้งเป็นหกนะครับสิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่ บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนเนาะออกสี่ ศูนย์ สอง สองตัวล่างออกสี่ เจ็ดนะครับสามตัวบนนะครับคือสี่ ศูนย์ สองนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับศูนย์ สอง สี่นะครับมาเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะท่านผู้ชมงวดถัดมาเลยนะครับเราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมเนาะสองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกกันสองครั้งสี่ สองเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า บวกหนึ่งเป็นสิบหกบวกสองเป็นสิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับสามตัวบนออกแปดห้าสี่ สองตัวล่างออกหกสองนะครับสามตัวบนคือแปดห้าสี่นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับแปด ห้าสี่มาเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สี่บวกกันสองครั้งสี่ สองเป็นแปด หกบวกกันสองครั้งหก สอง สิบสอง สิบสองบวกแปด เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ บวกสองเป็นยี่สิบหก บวกสามเป็นยี่สิบเก้านะครับเนาะโอเคเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะ อ่ะนะครับเราก็จะได้สถิตินะครับ อ่ะสอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สาม สี่ สาม หก สาม เก้า สี่ หก สี่ เก้า แล้วก็หก เก้านะครับเนาะ สถิติฮานอย เด่น สามโอ้โทษทีนะครับตัวนี้เป็นสถิติสามตัวบนเนาะ เออนะครับเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ใหม่นะครับเนาะ คิดไปคิดมาเออเหลือใช่ไหม <laughs> นะครับ ตัวบนนะครับวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่แปดเนาะ เดี๋ยวเขียนข้างล่างให้นะครับเนาะ ก็จะได้นะครับ สอง สาม สี่ สอง สาม หก สอง สาม เก้า สอง สี่ หก สอง สี่ เก้า สอง หก เก้า สาม สี่ หก สาม สี่ เก้า สาม หก เก้า แล้วก็ สี่ หก เก้า นะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคลิปโนในวันนี้เนาะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะนะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาทำการรับชมเนาะอ่ะอยู่เสมอมานะครับไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ